สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วมีต้น เพชรน้ำหนึ่งค่ะ จากที่เราซื้อมาต้นเล็กๆค่ะ มีเพียงต้นเดียว ตอนนี้เขาขยายโกได้หลายต้นเลยทีเดียวค่ะ แม่อิ๋วแยกกระถางไปรอบหนึ่งแล้วสำหรับต้นนี้นะคะ แยกเอามาใส่ในกระถางที่ใหญ่ขึ้น แต่ตอนนี้รู้สึกว่าต้นเขามีแต่กอออกมาหลายหลายหลายต้นแล้วแม่อิ๋วก็จะมาแยกอีกรอบหนึ่งค่ะ มีใบที่สวยงามมากเลยนะคะสำหรับเพชรน้ำหนึ่ง ก้านใบยาว ใบมีสีขาวปนกับแต้มจุดสีเขียว ขอบใบมีสีเขียวค่ะ ก็มีการเตรียมดินนะคะสำหรับต้นที่แม่อิ๋วจะเพชรน้ำหนึ่งที่แม่อิ๋วจะแยกในวันนี้ในกอนี้มีทั้งหมดสี่ต้น จะแยกได้ทั้งหมดสี่กระถางนะคะแม่อิ๋วก็จะปลูกลงปลูกกระถางทั้งหมดสี่กระถางสำหรับกระถางเก่านี้ก็งัดยากมากเลยค่ะ ก็ได้รากมาประมาณนี้ แล้วก็จะแยกออกมาทีละต้นทีละต้นลงกระถางอีกค่ะ แม่อิ๋วไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนที่แม่อิ๋วแยกลงปลูกนะคะ ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ทั้งหมดสี่กระถาง ปลูกประดับไว้ข้างๆบ้านค่ะ อยู่ข้างๆกับต้นเศรษฐีใหม่แล้วก็รวยล้นฟ้าสำหรับต้นนี้มีดอกแล้วนะคะ ออกดอกแล้ว ต่อไปเขาก็จะแตกกอแล้วก็ทำให้เราสามารถแยกออกมาปลูกได้อีกค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นี่แม่อิ๋วก็พามาดู อันนี้สำหรับนี่เป็นรวยล้นฟ้านะคะ การแยกปลูกต้นเพชรน้ำหนึ่งค่ะ ซื้อมาแค่หนึ่งกระถางสามารถแบ่งปลูกได้เยอะมากเลย ปลูกประดับเรียงไว้เพื่อความสวยงาม แล้วพบกับอิ๋วใหม่คลิปต่อไปค่ะ บายค่ะ